สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุสอกสุคนมือนี้มือหวยออกวันที่สิบหกจ้า วันนี้มาเลี้ยงวัวนะคะ วันนี้ ดูงูไอเสือไอเสือ ไอเสือ นาซีนวล วันนี้มาเลี้ยงวัวนะคะ วันนี้ พูดพูดที่ชมชม สิพาไปใส่บุ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่ แต่กะเลี้ยวเดียวเดียวโบด เลี้ยงงัวจ้าพี่น้องเอ้ยพี่น้อง แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่พุ่น นึงขึ้นเถียงละพุ่น จักเถียงไผ ขึ้นเถียงล่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กดติดตามช่วยกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย